ค่าที่เคิร์สวันนี้เราอยู่ชั้น6การบนทีวีและเราก็มาพร้อมกับขนมลูกอมไม่ใช่เหรอขนมอะไรก็นี่ไงขนมกับลูกอมขนมกับลูกอมนะที่เคิร์สนี่ด้วยแล้วก็ยายไปหาหมอมาเวลาไหนอะจังหวะโอัยกลางวันเลยไอเย็นนี่แ เอ่มารีว oh, ิวเนี่ยกันดีไม่สั่งเขาทำกระทงแล้วต้องแต่งชุดไทยไหมหรือแต่งอย่างนี้แหละแต่งชุดไทยเขื่อนบ่อแอบถ้ะเช้าไทยอมเอนน้ำเท่าน้ำหาดน้ำท่านั้นเอากัะทิมังมองทางสองน้กพนางราวตู้อันนี้อันนี้ดีกว่าโอเคนี่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาเนื้อของในตู้เย็นทิ้งก่อนป่ะตาใจหมดจัง อยากเพิ่มของกุ้ตาหมดยังอ่ะแฝดอันี่ยันตู้เย็นของตามีอันหนึ่งอ่ะมันหมดแล้วอ่ะหมดแล้วกอ้งตาทิ้งเอาเส้นกับดีซึ่งอันนี้เราไม่มีการตัดต่อช่องนี้ช่องอื่นมีการตัดไม่ติดแล้วปั นีรูของมนันรูัดเกร็จัดเกินนเด,กดกได้ไงแล้วะมตาลวอย่างปักกี้เน่ยเนืออเอาเล็บเอาเล็บจิไข่ตรงช่องล่ะอ,อ๋อสี่ม้มว่ะโอเคไหมนะเนี่ยเบือเบื่อ้เื่อเลื่แล้วเ่อมันไม่เหมือนอนหมนใช่ปะมันไม่เหมือน เดี๋ยวี่องคอสีเขียวแถว้มีสีเยวเไม่โอเคกว่าเดิมโอ้ยเหนื่อยหนนี này mình coi hình, con hình cái gì lạc sĩ là bắp con lấy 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 เฮ้ยติดพอแล้วน้ำหนึ่เดี๋ยวไปหาอพี่กันเลยติดยา

ไม่เปลี่ยนโอเคทำรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะวันลาก็นำมาทุกคนชอบดูบาย